สวัสดีครับผม สวัสดีครับ บรรยากาศช่วงเช้าครับ ประมาณหกโมงครึ่งครับผม นี่ครับ <laughs> ดวงอาทิตย์กำลังสิขึ้นครับผม อ่า อัปเดตสวนครับผม บรรยากาศ <coughs> ช่วงนี้ก็กำลังรดน้ำยามเช้าครับผม กำลังรดน้ำยามเช้าแบบ ผมจะรดแบบใช้ความขยันนิดนึงครับ เรื่อง ผมจะใช้สายยางอะนะในการรด วันนี้ก็มารดกล้วยครับ น้ำผมจะให้ใส่ร่องแบบนี้ครับผม มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงเรื่อง การที่เราเลือกหน่อแล้วหน่อบ่สมบูรณ์ครับ เบิ่งครับนี่ ความแตกต่างนี่ปลูกรุ่นเดียวกันนะครับนี่ อันนี้คือว่าเพิ่นบ่สมบูรณ์ เดี๋ยวจะบอกว่ามันมันเป็นแบบใดครับผม นี่ <coughs> อันจะเป็นต้นกล้วยรุ่นเดียวกันครับ ปลูกซ้ำๆกัน ปลูกหนีกันบ่ถึง สองสามมื้อครับ แต่ว่าเบิ่งลักษณะแล้ว <laughs> ต้นน้อยต้นใหญ่ครับผมนี่ส่วนที่ต้นใหญ่ครับ คือว่าเนาะครับเนาะ ในการที่เราเลือกหน่อมาปลูกนี่ โตที่ว่าเพิ่นน้อยเพิ่นบ่ค่อยแข็งแรงนี่คือว่าหนึ่งล่ะครับ อายุเพิ่นอาจสิบ่บ่ทันถึงนั่นนะแล้วเราขุดมาปลูกก่อน หรือว่าเพิ่นอาจจะยังบ่ทันได้แก่ตามอายุเพิ่นนั่นนะ คือว่าเนาะลักษณะของกล้วยหอมทองนี่คือว่า ทางผมนี่เฉลี่ยแล้วนี่ ตัดเครือกินหน่วยได้นี่สิประมาณเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนครับผม หกเจ็ดเดือนนี่ หน่อที่แก่เต็มที่นี่ครับ หน่อที่แก่เต็มที่ที่สามารถปลูกแล้วบ่ค่อยเป็นโรคเป็นภัยนี่ ผมว่าอายุมันจะอยู่ประมาณแปดเดือนครับแปดถึงเก้าเดือนเก้าเดือนนี่แฮ่งดีครับ แต่ว่าส่วนมากนะ ที่พวกผมเฮ็ดกันพวกผมสิเฮ็ดอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดเดือนครับที่ว่าตัดมาน่ะนะตัดมาปลูก แต่ถามว่าได้บ่มันก็ได้อยู่ครับ นี่ครับผมมันก็ได้อยู่แต่ว่าคันอยากใส่เต็มที่เลยแข็งแรงแบบเต็มที่เลยครับ แบบปลูกแล้วเจริญเติบโตดีนะ ผมแนะนำว่าให้อยู่ประมาณแปดเดือนครับแปดเดือนเก้าเดือนได้แฮ่งดี แต่ว่าเราสิเสียเวลาเนาะ ก็ ให้อยู่ประมาณแปดก็ได้ครับ <coughs> คันเก้านี่เราเราสิเสียเวลาดน มันก็สิบ่ค่อยปานใดนะครับเนาะนี่เบิ่งครับลักษณะนี่ต้นเพิ่นสิน้อยแต่ถามว่าใหญ่บ่ใหญ่ครับ ก็สิใหญ่อยู่แต่ว่าต้องใช้เวลาน่ะนะใช้เวลาหน่อยหนึ่งครับผม เบิ่งครับนี่ลักษณะ เพลี้ย ก็คือว่าช่วงนี้แดดร้อนแรงครับลวกมุนเบิด นี่ครับลักษณะของต้นกล้วย อายุเพิ่นบ่ทันฮอดนั่นนะ แล้วฟ้าวเอามาปลูก ซึ่ง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับ ว่า มันเป็นจั่งใดข้อแตกต่างมันนั่นนะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ เปลี่ยนสายยางน้ำก่อน <laughs> ถ่ายคลิปนำก็รดน้ำกล้วยนำครับนี่ครับผมเบิ่งลักษณะของกล้วย นี่ครับ นี่ นี่คือว่าต้นเพิ่นอ่อน เราเอามาปลูกแล้วเพิ่นบ่ได้อายุนั่นนะ ให้สังเกตเบิ่งครับนี่ เดี๋ยวผมสิเปิดให้เบิ่งครับนี่เนาะนี่เพิ่นจะมีลูกโผล่ขึ้นมา นี่คือว่ากล้วยบ่ได้อายุครับ คือว่า ต้นของเพิ่นบ่สามารถที่จะเจริญเติบโตได้นั่นนะ เพิ่นก็ต้อง มันก็สิมีกลไกวิธีหยังของมันนี่ล่ะครับ เอาหน่อเพิ่นขึ้นมาเห็นบ่ครับหน่อหน่อขึ้นมาสองหน่อนี่ครับนี่ นี่สองหน่อนี่ครับ นี่ อันนี้คือต้นแม่เพิ่นต้นแม่เพิ่นนี่คือว่าเสียแล้วครับ มันจะเป็นในลักษณะแบบนี้ครับอ่าพี่น้อง ฉะนั้นแล้วการเลือกหน่อ อันนี้ก็สำคัญครับ การเลือกหน่อ นี่มันสิประมาณนี้ครับนี่ เกิดอยู่แต่ว่าเพิ่นเพิ่นก็สิเริ่มเจริญเติบโตช้านั่นนะ เพิ่นก็สิบ่ใหญ่คือหมู่เพิ่น การเลือกหน่อก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับผม เราก็ต้องเลือก อายุให้มันได้ครับ ประมาณแปดเดือนเก้าเดือนคันได้เก้าเดือนแฮ่งดีแต่ว่ามันสิเสียเวลาในการปลูกของเรานะ นี่ครับหน่อที่มันสมบูรณ์เบิ่งติล่ะครับนี่ หน่อพวกนี้คือว่าเป็นหน่อที่ผม ล็อกไว้เลยว่า พ่อประมาณแปดเดือนนะครับ เดี๋ยวผมสิไปเอานะให้ผมก็ล็อกเพิ่นไว้เลยครับ มันก็จะงามประมาณนี้ครับผมนี่นี่ ตัวนี้งามแฮงครับผม นี่ ก็ถือว่าเนาะ มันก็มีเคล็ดลับมีเทคนิค ครับผมมาเกี่ยว คันเราบ่รู้ เราก็สิงม ก็สิเสียเวลาครับผม นี่ครับ ต้นกล้วย ก็ถือว่า <coughs> เป็นประสบการณ์ เป็นคลิปดีคลิปหนึ่งครับที่มาบอกนะครับเนาะ สิ่งใดมันดีคิม ถิ่นอีสานนี่สิบอกเบิดเลยครับ เพื่อให้มันไปได้ ช่วงนี้ราคากล้วยหอมทองก็เวอร์แฮงครับ <coughs> โคตรเวอร์ครับ โลหนึ่ง โลละยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดบาทครับบางหม่องสามสิบบาท เวอร์แฮงครับกล้วยหอมทองช่วงนี้ หวีหนึ่งอะตกร้อยกว่าบาทร้อยสี่ร้อยห้าก็มีครับหวีใหญ่หวีละสี่ห้าโลนั่นนะ เบิ่งครับพี่น้อง นี่ครับ นี่สิมาเบิ่งครับต้นกล้วยมันอ่อน เวลาปลูกแล้วมันก็เจริญเติบโตช้าในต้นนี้ก็ต้นหนึ่งครับแต่ถามว่าใหญ่บ่ใหญ่ครับ ใหญ่แท้ได้ได้ ได้หน่วยแท้แต่ว่า เพิ่นก็สิบ่สมบูรณ์นั่นนะ นี่แหละครับเป็นประสบการณ์ เราก็สิได้ไปปรับใช้ต่อไปครับผมเนาะ ในลักษณะหน้างานแบบนี้ครับ อ่า เอฟ ซี เรื่องถามเรื่องหน่อก็ใจเย็นๆเนาะครับเนาะย้ำตลอดครับย้ำทุกคลิปเรื่องหน่อ เรื่องหน่อตอนนี้ก็ติดจองหลายแล้ว <coughs> ติดจองก็ประมาณผมจะมีให้บ่ล่ะครับ ติดจองตอนนี้ก็ประมาณ จะเป็นหกสิบเจ็ดสิบเจ้าแล้วล่ะครับตามที่จดไว้ โอ้ผมสิมีให้ปะเนาะ ก็ต้องเลือกเนาะครับ <coughs> ก็ต้องคัดให้แน่ ผู้ใดจองก่อนก็สิทยอยส่งไปเรื่อยๆครับแต่ว่าพุ่นล่ะครับเดือน มันจะมีช่วงที่ผมปล่อยหน่อคือว่าเมษาพฤษภา นี่แหละครับ เดี๋ยวให้ เอฟ ซี คอยติดตามไปเรื่อยๆครับว่าผมสิปล่อยยามใดครับ นี่ครับส่วนที่ผมฝั่งนี้ผมก็จะปลูกครับนี่ ปลูกให้เต็มก่อนครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ยังบ่ทันปลูกครับเดี๋ยวก็จะปลูกแล้วครับพี่น้อง ปลูกครับ จะ ถือว่าสนับสนุนกันเนาะครับเนาะ ก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับเนาะยอดไลค์ยอดแชร์ยอดติดตามครับผม ก็ขอบคุณหลายๆรู้สึกว่าก็เป็นแรงบันดาลใจเนาะครับเนาะของคนปลูกกล้วย ก็คือว่าได้ครับ เป็นแรงบันดาลใจที่ดีแฮงครับผมมาเห็น เอฟ ซี คอมเมนต์เห็นอิหยังครับมันดีใจครับผมภูมิใจหลาย อ้าวช่วงนี้ก็หน้าแล้งก็ เรื่องน้ำก็สำคัญครับ <coughs> ให้พี่น้อง เบิ่งน้ำเบิ่งหยังดีๆเนาะครับเนาะพูดถึงว่าก็ให้น้ำให้พอครับผมช่วงนี้หน้าแล้งก็ระวังไว้ครับ นี่ครับอีกต้นหนึ่ง ที่ต้นกล้วยเฮาเอามามันบ่ได้อายุครับมันอ่อน เฮาก็มาเล็งปุ๋ยเล็งหยังใส่ใส่มันขาดเลยครับบัดนี้มันเล็งแห้งแล้วนะ มันก็จะประมาณนี้ครับ นี่ต้นนี้ก็ถือว่าสมบูรณ์อยู่ครับนี่ นี่ก็สมบูรณ์ครับยอดเขียวใบงามครับผมมันจะมีประมาณอยู่สี่ห้าต้นครับที่ มันเป็นหน่อหน่อยแล้วผมเอามาปลูกอายุมันบ่ได้อะนะ เอา จังได๋ก็ฝาก เอฟ ซี ครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ ความรู้เรื่องราวของกล้วยหอมทองครับ บรรยากาศช่วงเช้าก็จังซี่ล่ะครับบ้านนอกเฮาเนาะครับเนาะ ผมก็อยู่ตำบลปราสาทอำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษครับ ผู้ใดอยากเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งได้ครับแต่ผมก็ปลูกบ่ทันหลายดอกผมปลูกอยู่สามร้อยกว่าต้นครับสามร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบต้น แต่ว่าก็พอเป็นแนวทางได้อยู่ครับ ก็พอเว้าได้อยู่ว่าเราต้องเฮ็ดแบบใดเฮ็ดจั่งใดนั่นนะก็พอเว้าได้อยู่ครับ เอ้า โอเคครับผมขอบคุณหลายๆครับ สวยงาม